ถ้าเราปลดออกหรือสิ่งเหล่านี้ ที่ยาดาพูดไปข้างต้นได้ บอกเลยเขายังไงอ่ะคุณก็ไปต่อได้อยู่ดี หรือถึงแม้คุณยังปลดออกไม่ได้ไม่หมด คุณก็ไปต่อได้ เพราะยังไงคะอย่างน้อยเรายังได้แก้ อย่างน้อยเรายังได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่โอเค มันไม่ดี สิ่งที่เราทำกับตัวเองหรือกับคนอื่น เราอยากได้สิ่งดีๆจากคนอื่น แต่เราทำไม่ดีกับเขาถามว่าเขาจะให้ปะล่ะ ถึงบางคนเนาะทำดีแทบตาย แต่ผลสุดท้ายก็เฟล ทำดีแทบตายแต่ผลสุดท้าย ก็ไม่ใช่ มันก็มีค่ะทำดีแทบตายแต่เขาเห็นว่ามันไม่โอเค ไม่ชอบเราเขาก็ไม่โอเคอยู่ดี ถึงเราจะทำดีกับคนที่เขาไม่เห็นค่าของเรา มันก็คือจบค่ะเนาะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องปรับเปลี่ยนที่ตัวเรา เพราะเรานะคะไม่สามารถที่จะไปแก้ไขใครได้ ไม่สามารถที่จะบอกเขาว่าเธอต้องทำแบบนั้นสิเธอต้องทำแบบนี้สิ เธอต้องแก้ไขแบบนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้เนาะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องบังคับตัวเองค่ะ แล้วไปต่อนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ